ก็ใช้เพียงแค่รูปถ่าย 2 ใบ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลจุฬาเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะก็ถือว่าจะได้บุญอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะคะ
ครับมาต่อกันที่ติดข่าวกีฬานะครับ ถ้าพูดถึงกีฬาเทควันโด โอ้โห ใครจะไปเรียน นึกทีไรก็ต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่า
แพง
น่าจะแพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้คุณธีรัตน์โพพานิชจะไปดูจะพาไปชมครับ โรงเรียนเทควันโดที่เขาบอกว่าถูกที่สุดครับ
1 2สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีบริการน้ำมันร้างแห่งหนึ่งนะครับบนถนนสุขาภิบาล 2 แต่ว่าข้างในสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้นี่เขามีกิจกรรมอะไรกันเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในสถานีบริการน้ำมันร้างแห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณทรงพลนะครับซึ่งเป็น อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์สอนเทควันโดให้กับน้องๆเหล่านี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับนึกยังไงใช้ปั๊มน้ำมันมาเป็น สถานที่ฝึกเทควันโดให้กับเด็กๆเหล่านี้ครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้กีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรนะครับอย่างเช่นเทควันโดหรืออะไรเนี่ยก็จะนิยมไปเปิดในห้างสรรพสินค้านะครับคราวนี้เนี่ยเหตุผลที่เราเปิดตรงนี้เนี่ยเพราะเราต้องการให้เด็กเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคือทุกคนเนี่ยที่มีโอกาสอยากเรียนกีฬาเนี่ยได้มาเรียนกีฬานั้นจะไม่ใช่แค่ว่ากลุ่มคนที่เขา
ครับ ครับ
มีตัวเงินนะครับหรือว่ามีทุนทรัพย์มากบางครั้งเนี่ยไม่มีเงินหรืออยู่ในละแวกชุมชนที่ใกล้เคียงเนี่ยก็มาใช้มาเรียนที่ตรงนี้ได้นะครับนี่คือเหตุผลของเรา ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่กันแบบว่า คนมีเงินสมมติว่าเรามี30คนมีเงินสัก10คน10คนก็ช่วยนะครับมันก็ช่วยตรงนี้ให้มีอยู่ส่วนน้องคนไหนที่ไม่มีเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะช่วยเราวันละ10บาท20บาทนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะได้เหตุผลที่เราต้องเก็บบางครั้งก็ให้เขารู้จักคุณค่า มาเรียนแล้วก็ให้รู้จักว่าสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยมีค่านะครับ
ใช่ มีหน่วยงานไหนหรือว่าผู้ใหญ่ของสมาคมเทควันโดเนี่ยมาช่วยเหลือหรือว่ามาดูแลตรงนี้รับรู้ตรงนี้บ้างไหมว่ามีสถานที่ฝึกซ้อมเทควันโดดีๆที่เนี่ยแบบเนี้ย มีติดต่อมาบ้างไหมครับ
จริงๆนะวันนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะครับ คือเราต้องเริ่มจากการที่เราช่วยตัวเองก่อน
ครับ
นะครับพอเราช่วยตัวเองเราเข้มแข็งเราแข็งแรง นะวันหนึ่งถ้าจะมีคนมาช่วยเราเราก็ยินดีที่จะให้เขาช่วย โดยที่เด็กๆทุกคนก็ยังภาคภูมิใจว่าเขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ คือเราไม่ใช่เด็กอนาถาครับ เรา10บาท20บาทคือมันมีคุณค่านะครับอย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำค่าไฟได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของกีฬาเทควันโดที่เรียกว่าเรียนได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นใน indoor หรือว่า outdoor นะครับซึ่งสถานีบริการน้ำมันร้างแห่งนี้ก็ยังมีประโยชน์ต่อกีฬาเทควันโดนะครับวันนี้เวลาของอาทิตย์ติดข่าวจบลงแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ